อัลติสสีขาวนะครับ มีพร้อมส่งมอบแล้วนะครับ คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ โฉม All New นะครับ ได้หน้าตาแบบนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ Daytime Running Light มีให้ครบ คันนี้เคยรีวิวให้ได้ดูแล้วรอบนึง แต่ว่าวันนั้นรถเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพหรือว่าสปาใดๆนะครับ วันนี้ปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาพร้อมให้ดูแบบจัดเต็มนะครับผม นี่ครับภายในนะครับ ปรับสภาพเสร็จแล้วกิ๊บๆแบบนี้เลยนะครับผม เบาะสภาพสวยสมบูรณ์ตึงๆแน่นๆ ไม่มีฉีกไม่มีขาด แล้วก็การันตีเช่นเคยนะครับ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อจมน้ำหรือว่ากัดสี คันนี้นะเจ้าของเดิมติดกล้องหน้าหลังให้แล้ว แล้วก็มีเซ็นเซอร์กะระยะอีก สี่ จุด ใครที่ตามหาอัลติสโฉมนี้ที่เป็นสีขาวอยู่ อย่าพลาดชมคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาดูอย่างละเอียด สวัสดีครับ ผมบอยเพชรยนต์ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในช่องบอยอัลติสมือสองนะครับ วันนี้อัปเดตนะครับรถอัลติสกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กับตัว Toyota Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G นะครับ ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ ตัวนี้เป็นโฉม All New นะครับ เป็นตัว Minor Change แล้วนะครับ สังเกตที่กระจังหน้านะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวถังบอดี้รถจะดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นสำหรับคันนี้สีขาวนะ โฉมนี้ผมมีคันเดียวเท่านั้นนะครับ ต้องแจ้งไว้ก่อน แล้วก็เคยรีวิวแล้วรอบหนึ่ง ตอนนั้นรถเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพ วันนี้ปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชมสภาพเต็มๆกันอีกทีหนึ่งนะฮะ ราคานะครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะฮะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น โล คันนี้ออกรถฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น เก้าพันสามร้อย บาท ใครที่กำลังมองหาอัลติสสีขาวโฉมนี้อยู่นะ รีบติดต่อเข้ามาได้เลยเบอร์โทรด้านล่างคลิป แอดไลน์ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปรับชมรายละเอียดกันเลยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยอย่างที่บอกไปนะกระจังหน้าโฉมนี้จะเป็นสีดำเมทัลลิกตัดกับสีโครเมียมนะสวยๆเลย แล้วก็ไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์แล้ว แล้วก็ไฟ daylight สปอตไลท์มีให้ครบเลยนะฮะ โดยโดยรวมนะถือว่าสวยเลยนะ ผิวพรรณตัวรถเนี่ยเหลี่ยมสันคมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไฟหน้าขวาสภาพสวยใสไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับ ผิวพรรณฝากระโปรงเหลี่ยมสันคมๆสวยๆแบบนี้เลยนะ เนี่ยเคาะไปใสๆบางๆแบบนี้เลยนะครับ คันนี้นะครับกระจกหน้าเดิมแท้โตโยต้านะครับ กระจกหน้าของโตโยต้าดียังไงนะครับ มันเป็น acoustic glass นะครับ สามารถเก็บเสียงรบกวนได้ค่อนข้างดีกว่ากระจกที่เวลาเราไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาที่ศูนย์นะครับผม นี่ครับผิวพรรณเหลี่ยมสันด้านข้างคมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ติดคิ้วกันสาดติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งาน ล้อแม็กของเดิมโรงงานนะครับ เป็นแม็กอัลลอยขอบ สิบหก ได้ยางนะครับ ยางปีนเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ สภาพดอกยางโดยรวมถือว่ายังลึกๆอยู่เลยนะ ดูสะพานยางยังลึกๆเหลือๆอยู่เลย ใช้งานผมว่า สองถึงสาม ปีมีแน่นอนนะครับ ผิวพรรณเหลี่ยมสันนะครับ ด้านข้างคมๆสวยๆ ไม่มีรอยบุบ ไม่มีรอยลักยิ้ม นะครับ กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ ปรับพับไฟฟ้าได้นะครับผม มือจับเป็นโครเมียมนะครับ ได้กุญแจเป็นแบบ Smart Entry นะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูกุญแจ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ สามารถพกกุญแจไว้ที่ตัวแล้วก็ปลดล็อกรถได้นะครับ โดยการแตะปุ่มนี้นะฮะ แตะตรงนี้เบาๆนะฮะ รถก็จะล็อกอัตโนมัตินะฮะ ภายในเนี่ยได้เป็นโทนสีเบจนะครับ ตัดกับสีดำนะฮะ ดูสวยสมบูรณ์แล้วก็สะอาดนะครับ นี่ นี่คือสภาพที่ปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ รถสวยแผงประตูไม่มีช้ำนะฮะ ตรงนี้เป็นวัสดุบุนุ่มนะครับผม เดินด้ายสีน้ำตาลสวยๆเลย กระจกเป็นแบบไฟฟ้า ออโต้ทั้ง สี่ บานนะครับเซ็นทรัลล็อกปรับปรับพับกระจกไฟฟ้ามีให้ครบนะฮะซอกด้านแก้มนะเดี๋ยวให้ดูเลยด้านแก้มหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับชัดเจนนะครับไม่มีกักนะให้ดูทุกรายละเอียดนะครับจุด mark สีแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบ เช็คอย่างนี้เลยเพื่อให้แน่ใจนะว่าประตูเนี่ยไม่ได้มีการเปลี่ยนหรือว่าโดนถอดโดนชนหนักเข้ามานะฮะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับสภาพพวงมาลัยสวยนะครับไม่มีลอกไม่มีไม่มีร่อนตะเข็บด้ายต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ สามารถรับสายวางสายได้นะครับแล้วก็ปรับในส่วนของเครื่องเสียงที่ซ้ายมือของพวงมาลัยนะครับผมเครื่องเสียงเดิมนะครับได้เป็นเครื่องเสียงเชื่อมต่อบลูทูธได้เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปนั่งด้านในนิดนึงนะฮะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องสำหรับเดี๋ยวผมแจ้งก่อนปุ่ม push start เนี่ยจะอยู่ซ้ายมือของพวงมาลัยนะครับถ้าเป็นโฉมเก่ามันจะอยู่ที่ขวามือนะฮะเครื่องเสียงเชื่อมต่อบลูทูธได้ได้แอร์ออโต้แบบดิจิตอลแบบนี้นะครับผมแล้วก็เกียร์อัตโนมัตินะครับสามารถ change เกียร์ปัดเข้าหาตัวตรงนี้ใช้เป็นแบบ manual แล้วก็บวกลบได้คันนี้มีการติดกล้องหน้ารถให้พร้อมใช้งานเลยจากเจ้าของเดิมนะฮะถือว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะฮะแผงแดชบอร์ดสีไม่มีซีดไม่มีจางสวยๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็นะครับตกแต่งด้วยงานสีครีมนะฮะสวยสมบูรณ์สะอาดนะครับผมเบาะหนังเป็นทรงสปอร์ตนะครับเป็นแบบเบาะสีน้ำตาลนะครับตัดกับสีครีมแบบนี้เลยนะครับผิวสัมผัสค่อนข้างดีนะครับไม่มีช้ำนะกับตะเข็บเดินด้ายต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์นี่ครับดูรายละเอียดตัวเบาะสวยๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดตะเข็บด้ายต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์ ซอกประตูหลังขวาสภาพสวยสมบูรณ์นะหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับจุดแปะสติกเกอร์หน้าสนิทเรียบเนียนไม่มีรอยแกะเกานี่ครับปั๊มทุกอย่างชัดเจนหัวน็อตเช็คแบบนี้เลยนะครับว่าไม่เคยถอดไม่เคยขยับคันนี้ได้รถเดิมสภาพสวยเกรด A ไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่ตัดต่อนะฮะเช็คให้ดูทุกจุดทุกมุมนะฮะ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดและสนใจคันนี้ผมแนะนำดูคลิปนี้ให้จบนะครับจะได้ทราบถึงรายละเอียดอย่างต่อเนื่องนะฮะเบาะด้านหลังสภาพสวยสมบูรณ์นะไม่มีฉีกไม่มีขาดเบาะตึงๆแน่นๆพี่ๆได้ไปเนี่ยรับประกันใช้งานกันต่อยาวๆเลยนะครับสำหรับอัลติสเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วนะเรื่องความอึดถึกทนนะเพดงเพดานปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานนะฮะก็จะดูสวยสมบูรณ์เลยนะครับมีแอร์แถวสองให้นะครับสำหรับตัวโฉมนี้นะครับนี่ประตูดูประตูนะครับหัวน็อตคมๆแบบนี้ไม่มีแกะไม่มีขยับ mark สีแต้มสีอยู่แบบครบๆแล้วก็แผงประตูหลังขวาสภาพสวยไม่มีช้ำสปอร์ตเมนอาร์ตอยู่ครบซีลประตูเดิมนะฮะแม็กหลังขวาสภาพสวยสมบูรณ์นะครับไม่มีรอยขูดขีดนะถือว่าเจ้าของเดิมขับได้ค่อนข้างดีแล้วก็ได้ดิสเบรกสี่ล้อการเบรกก็ได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นนะฮะสำหรับด้านท้ายนะด้านท้ายเนี่ยจะมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์กะระยะเพิ่มให้สี่จุดอันนี้เจ้าของเดิมติดตั้งเพิ่มมานะครับต้องแจ้งไว้ก่อนเพราะว่าสเปคเดิมมันจะไม่ได้มีให้นะครับแล้วก็มีกล้องมองหลังให้เจ้าของเดิมก็ติดตั้งเพิ่มมาให้บอกได้เลยว่าคันนี้ได้ไปเนี่ยคุ้มๆแน่นอนนะครับผมสภาพก็สวยสมบูรณ์นะครับติดตั้งกล้องหน้าหลังให้แล้วนะครับไฟเบรกหลังขวาสภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกรอยร้าวโลโก้ทุกตัวอักษรมาแบบครบๆแบบนี้นะครับไฟเบรกหลังซ้ายสภาพสวยสมบูรณ์เช่นเดียวกันนะครับส่วนด้านท้ายมีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านนี้นะครับแล้วก็กระจกด้านหลังพร้อมตัวไล่ฝ้านะเดี๋ยวเปิดฝาท้ายดูในส่วนของรายละเอียดที่เก็บสัมภาระนะฮะ บอกได้เลยว่าที่เก็บสัมภาระเนี่ยค่อนข้างกว้างขวางเลยนะครับผม นะครับภายในโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมสปอร์ตเมนอาร์ตคานด้านในตรงๆสวยๆแล้วก็เมนอาร์ตอยู่ครบๆแบบนี้นะครับคือรายละเอียดเดิมหมดเลยนะไม่มีการตัดต่อมาปั๊มทุกอย่างชัดเจนรางน้ำนะครับฝั่งนี้สปอร์ตเมนอาร์ตอยู่ครบท้ายเช็คแล้วไม่มีโดนนะครับผมเช็คทุกจุดอย่างละเอียดเลยนะครับดูน็อตฝากระโปรงฝั่งฝั่งขวาฝั่งนี้นะหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับผม นะครับดูสปอร์ตเมนอาร์ตอยู่ครบแบบนี้รางน้ำเดิมๆนะฮะ อย่างที่บอกคันนี้ผมบอกได้เลยว่าใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วก็ใครที่กำลังตามหาอัลติสโฉมนี้ที่เป็นสีขาวอยู่รีบติดต่อเข้ามาเบอร์โทรด้านล่างคลิป add ไลน์ได้เลยนะครับผมมีคันเดียวเหลือคันเดียวนะครับผมนะนี่ ชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินมีให้ครบนะฮะเครื่องมือแม่แรงมีให้ครบนะครับ นะครับด้านในนะไม่มีรอยสนงสนิม นะฮะเดิมๆแห้งๆแบบนี้เลยนะครับ นะครับดูซีลซิลิโคนอันนี้คือซีลซิลิโคนเดิมจากทางโรงงานแบบนี้เลยนะครับ ซีลซิลิโคนเดิมๆไม่มีรอยสนงสนิมไม่มีรอยโดนสาดสีนะฮะการันตีโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อเข้ามานะครับผมรถหน่วยงานที่หมดสัญญาเข้ามาข้อดีคือมีประวัติศูนย์ตรวจสอบที่มาที่ไปได้ชัดเจนเพราะว่าทุกการเข้าศูนย์มันจะมีเลขไมล์ล็อกอยู่แล้วนะครับได้ไมล์แท้แน่นอนนะนี่ แม็กหลังซ้ายสภาพสวยสมบูรณ์นะฮะยางบิดโตนสี่ล้อนะครับสภาพสมบูรณ์ใช้งานกันต่อ สองถึงสาม ปีมีแน่นอนนะครับแผงประตูหลังซ้ายสภาพสวยไม่มีช้ำนะครับเช็คให้ดูเลยรายละเอียดคันนี้สวยสมบูรณ์จริงๆนะครับ นี่ซอกด้านในหัวน็อตคมๆแบบนี้เลยนะครับนี่ mark สีแต้มสีอยู่แบบครบๆรายละเอียดตัวรถชัดเจนนะครับ รีวิวพาชมพาเช็คนะครับเดี๋ยวผมพาชมพาเช็คเนี่ยเหมือนกับทุกคนได้เข้ามาดูรถตัวจริงที่เพชรยนต์กันเลยทีเดียวนี่ครับ ดูเนี่ยแผงประตูฝั่งนี้ไม่มีช้ำ นะฟิล์มติดให้แล้วพร้อมใช้งานเลยนะครับผมซอกด้านแก้มหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะหัวน็อตคมๆแบบนี้เลยนะครับ นะอย่างที่บอกคันนี้พี่ๆได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน นะครับกับรถอัลติสสีขาวที่มีคันเดียวนะใครที่สเปคมาสีขาวเนี่ยต้องรีบเลยนะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อน นะฮะนี่ แผ่นเพจตัวรถนะครับก็บ่งบอกถึงตัวเลขเครื่องเลขแชสซีแล้วก็เดือนผลิตปีผลิตนะครับคันนี้ผลิตในเดือนเมษาพฤศจิกายนปี สองพันสิบเก้า นะครับจดทะเบียนปี ยี่สิบ เพราะว่าเป็นรถปลายปี สิบเก้า นะฮะคันนี้จะลากจดหน่อยลากจดปี ยี่สิบ นะฮะ อ่ะดูในส่วนของแม็กหน้าซ้ายนะสภาพสวยๆเลยนะครับผมยางบิดโตนสี่ล้อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะได้ไปก็ใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับผม ถัดมาเดี๋ยวเข้ามาดูในส่วนของรายละเอียดนะครับห้องเครื่องกันบ้างนะฮะ อ่ะ สำหรับห้องเครื่องเนี่ยก็สามารถเปิดฝากระโปรงฝั่งนี้ได้เลยนะครับนี่ นะ คันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ที่เป็นน้ำมันล้วนนะครับไม่เคยผ่านการติดแก๊สมานะเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วน นะเพราะว่าปกติแล้วรถติดแก๊สเนี่ยเราก็ไม่ได้เอาเข้ามาขายอยู่แล้วยกเว้นที่เป็นติดแก๊สมาจากโรงงาน นะฮะ อ่ะเดี๋ยวตรงนี้ นี่ครับห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องสวยๆแบบนี้นะครับแท่นเครื่องอยู่ในสภาพสมบูรณ์เนี่ย น็อตเดิมประเก็นยางต่างๆสภาพสมบูรณ์ไม่มี นะครับไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะเนี่ยครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับแบตเตอรี่เดี๋ยวเราเช็คให้ก่อนปล่อยนะครับทุกอย่างเราดูแลก่อนปล่อยทีนึงเรื่องของเหลวไม่ต้องห่วงนะครับเราดูแลก่อนปล่อยภาษีพรบมีให้ครบนะฮะเบ้าโช้คนะฮะซีลเดิมนะครับเม็ดอาร์ตอยู่ครบ ซอกด้านในหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับที่ฝากระโปรงเช่นเดียวกันนะฮะนะครับรูระบายความร้อนคมๆแบบนี้แล้วก็แผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานจุดเลเบลสติกเกอร์ตัวรถไม่มีรอยแกะเกานะครับนี่สติกเกอร์มอกอยู่ครบ เนี่ยสังเกตรูระบายความร้อนคมๆแบบนี้นะครับไม่บุบไม่เบี้ยวนะครับผมนี่ได้เดิมหมดนะครับปั๊มชัดเจนของโตโยต้าแท้เดิมนะครับ พาชมพาเช็คนะฮะซอกด้านในหัวน็อตคมๆแบบนี้นะครับเบ้าโช้คเม็ดอาร์ตเรียงตัวครบสวยงามแล้วก็ซีลซิลิโคนเดิมนะฮะถัดมามาดูในส่วนของด้านแก้มนะครับแก้มซ้ายกันบ้างดูที่ชุดไฟหน้านะครับไฟหน้านะครับตัวน็อตไฟหน้าไม่เคยแกะไม่เคยขยับนะฮะไฟหน้าเนี่ยแท้เดิมแน่นอนนะฮะนะครับด้านแก้มสวยๆแบบนี้เลยนะครับเนี่ยครับรูกลมๆคมๆแบบนี้นะครับจุดน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ นะฮะน็อตต่างๆเนี่ยมันจะไม่มีรอยขูดขีดของเครื่องมือช่างหรือว่าประแจใดๆเนี่ยคานด้านหน้าตรงๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นะครับดูจุดน็อตต่างๆนะครับนี่นะซูมให้ดูแบบชัดๆเลยนะครับเนี่ยครับดูรายละเอียดคมๆแบบนี้นะครับเพราะว่าถ้าโดนมาเนี่ยมันไม่สามารถขึ้นรูปนะฮะให้ได้คมๆแบบนี้ได้นะครับนี่นะคันนี้การันตีเช็คให้เลยนะครับได้เดิมทุกจุดนะครับพี่ๆได้ไปก็ไม่ผิดหวังนะใครที่หาอัลติสโฉมนี้ที่เป็นสีขาวอยู่นะครับต้องไม่ควรพลาดคันนี้นะครับมีคันเดียวนะครับตัว หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น เก้าพันสามร้อย บาท สนใจนะครับผมก็กดติดตามได้เลยนะครับโทรหรือว่าแอดไลน์เบอร์โทรด้านล่างคลิปนะครับสามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับวันนี้ผมบอยเพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปรถคันต่อๆไปนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ